สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Sport Life นะฮะ โอ้โห วันอังคารนี้เป็นวันอังคารที่สดใส วันอังคารสีชมพูจริงๆ
ครับ ครับ
เพราะว่าวันอังคารปกติอ่ะสีประจำวันเขาจะเป็นวัน
สีเหลือง วันจันทร์นะ
ตามึงบอก
ไม่จะบอกว่าสีเหลืองวันจันทร์
<laughs> วันอังคารก็สีชมพูชมพูแดงๆหน่อยใช่ไหม
ครับ
ซึ่งวันนี้นะฮะแขกรับเชิญของเราเนี่ยก็เป็นแบบนั้นเลย เป็นสาวที่มาในชุดสีแดง
อืม ครับ
แล้วทำให้รายการของเราเนี่ยดูแบบโอ้โหหวานแหววเหลือเกิน ต้อนรับแขกรับเชิญฮะพีชชี่
อืม
วรันธรนะครับ สวัสดีคร
สวัสดีค่
สวัสดีคร
ับ
ะสวัสดีค่ะ
ับสวัสดี
ผม
นี่เมื่อกี้
ครับ
อธิบายคุณถูกไหม เป็นสาวในชุดแดงอย่างนี้ได้ไหม
สาวอ่ะได้อยู่เมื่อกี้กำลังคิดอยู่ว่าฉันควรจะสวัสดีตอนไหน
ครับ คือต้องบอกเลยว่าตอนนี้คุณผู้ชมรู้อยู่แล้วแหละว่าพิชชี่เนี่ยนะฮะพอพูดถึงพิชชี่ก็คงจะต้องนึกถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ
ครับ
แต่หลายๆคนโอเคทราบว่าหุ้ยแมนยูมันดังนี่ แต่ว่าจริงๆ แล้วข้างในเนี่ยคำถามแรกเลยทำไมคุณถึงเป็นสาวกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผมอยากรู้มาก
บ้าผู้ชาย
จริงๆหรือเปล่าเนี่ย
ทีมอื่นมันก็ทีมอื่นก็
จริงๆบ้าผู้ชาย
เออทีมอื่นก็มีนะ
ผู้ชายทั้งนั้น
ไม่แต่ผู้ชายคนนี้หล่อ
ใคร
คนนี้คนนี้โชว์
อ๋อเบคแฮ
ใครครับ อ๋อ
เห็นไหม
ม
เดวิดเบคแฮม
เออบ้าผู้ชายตอนเด็กๆ
ก็คือแสดงว่าจุดเริ่มต้นก็น่าจะยุคเบคแฮมน่าจะช่วงผมแสกกลางหล่อๆป่ะ
ใช่ ส่งผมแสกกลางเคยเห็นนะนะตอนนั้นนะยังไม่ได้เชียร์ยังไม่ได้ชอบ
อ่า
คุณมาเชียร์เบคแฮมใส่เบอร์อะไรตอนนั้น
เจ็ดแล้ว
อ๋อเจ็ดแล้วเอาถ้าเจ็ดแล้วก็
อ่า
ไม่
ถือว่า
คือ
แต่พี่ชี่เชียร์เชียร์หลังจาก triple แชมป์อีกนะเชียร์เชียร์หลังฟรอง
อ๋อ
ปีสองพันขึ้นไป
เก้าแปด
สอง
อ่า
เชียร์หลัง
พันได้ไหม
ประมาณนั้น
ครับ
คือก็ก็ไม่ได้แปลกคนที่เริ่มชอบแมนยูเริ่มมาดูฟุตบอลเพราะเบคแฮมมีเยอะมากโดยเฉพาะสาวๆแต่ทีนี้พอดูมาแล้วเนี่ยคือคุณก็เป็นคนหนึ่งที่ทำทั้งเพจด้วย
อืม อืม
ค่ะ
ครับ
เป็นอินฟลูเอนเซอร์ด้านฟุตบอลไปแล้ว
อืม
ทำไมมันถึงดูไปไปลงลึก แบบโหลงข้อมูลลงตุ๊บ
อ่า มันสามารถที่จะทำได้หลายๆทีมนะตอน
เออ
เออเออ
แรกอะเราเลือกได้นี่เราอาจจะต้องลิเวอร์พูลก็ได้แมนยูก็ได้เชลซี
มันต้องเป็นแมนยูอยู่แล้วสิเพราะเราไม่อินทีมอื่นแล้ว
อ่ะแต่ทีเนี้ยคุณลงรายละเอียดลึกมากคุณ
อ๋อ
เออ
ดูแบบคุณดูแบบโหดีฟเลยเออ
ดูจริงจัง ไม่เป็นมันเป็นเพราะว่าเกิดในครอบครัวที่พี่มีพี่เป็นผู้ชายสองคนจริงๆพี่ชายสองคนก็เชียร์แมนยูนะแต่เราไม่ได้เชียร์เพราะแบบมันอาจจะมีการแบบส่งต่อเบาๆแบบเห็นพี่เชียร์แต่ว่าลึกๆอ่ะคือเราเชียร์พอเบคแฮม
อ๋อเหรอ อืม
เพราะว่าพี่ก็ไม่เคยมาบอกเฮ้ยเชียร์แมนยูนะ
อ่า อ๋อเขาไม่เคยพูด
เออแล้วก็เหมือนพอตอนเด็กๆก็แบบเล่นเตะบอลกับพี่พี่
เขาเตะบอลด้วยเหรอ
ก็เตะเราก็ไปเตะบอลพลาสติกอะไรกับเขา
อ่าอ่า
อืม
อะเออเตะบอลโกลูหนูอะไรอย่างเงี้ยหรือเขาเล่นวินนิ่งเราก็ต้องเล่นกับเขา
อืม
อื
โอ
เออ้แล้วก็เหมือน
มนี่ดูจริงจัง
เราก็ดูเราก็เหมือนแบบ
แสดงว่าโตมากับฟุตบอล
ใช่แล้วก็พอพอเราเริ่มชอบเบคแฮมใช่ไหมเราก็เข้าเข้าไปอ่านข่าวอ่านข่าวในเว็บไซต์
อืม
ครับ
ซื้อหนังสือพิมพ์อ่านข่าวซื้อหนังสือพิมพ์ทุก
อ่าอ่า Star Soccer อะไรเงี้ยนะแต่ก่อน
เออซื้อทุกวันนะแล้วก็แบบต้องอ่านอัปเดตตื่นเช้ามาสิ่ง
โอ้โห
ตัวอ่าน
ที่เราอยาก
ตัวอ่านอัปเดตมีใครแข่งกับใครใครต่อ
ใครปอหรือเปล่าปอหรือเปล่า
ไม่ไม่อันนั้นไม่ดูไม่เป็นจนทุกวันนี้ยังดูไม่ค่อยเป็นเลยแต่คือเหมือนแบบ
เอาไม่เป็น เออดีแล้วดีแล้ว
เราเราต้องดูว่าแบบใครแข่งกับใครเมื่อไหร่ยังไงผลเป็นยังไงใครเจ็บบ้างอะไรเงี้ยแล้วคือมันก็ดูตั้งแต่ตอนนั้นมาเรื่อยๆ
ถามนิดนึงเพื่อนผู้หญิงอย่างเงี้ยฮะเอ่อมีไหม
เพื่อนดู
อ่าเดี๋ยว
หมาย
ไม่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ถึงหมายถึงเพื่อนผู้
หมายถึงมีไหมที่ชอบฟุตบอล
ไม่มีเอาจริงๆตอนอยู่โรงเรียนอะแล้วมันจะมีแบบแข่งยูโรแข่งบอลโลกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมตอนแข่งบอลโลกอะโทรบอกมามาตอนอังกฤษแข่งกับบราซิลอะแล้วมันแข่งตอนกลางวันนะโทรบอกมาวันนี้ม้ามารับกลับบ้านนะอยากดูบอล
เออ อ่า อ่า
เขาอยากดูบอล
เออแล้วก็แล้วหมามาก็ตอนแรกจะมารับแต่สุดท้ายโรงเรียนเขาหยุดหมายถึงว่า
โอ้โห
พักให้นักเรียนดูบอล
อืม
ครับ
เราก็เลยบอกมาไม่ต้องละดูที่โรงเรียนได้แต่
ใช่ใช่ ช่วงนั้นมัน fever fever
แต่ตอนนั้นน่ะรู้สึกเสียใจที่ไม่กลับไปดูบอลบ้านเพราะเพื่อนทุกคนน่ะอยู่โรงเรียนหญิงล้วนไงเพื่อนดูบอลไม่เป็นแล้วพอบอลเฮพอบอลไปปุ๊บมันก็เฮก็แบบ
อืม อืม
เฮ้ยเขาก็ไม่รู้เรื่องกันเอ่
ใช อะไรอย่างเงี้ย
อ
ถือว่าเป็น rare item นะฮะสำหรับสาวๆเพราะว่าผู้ชายผมว่าหลายๆคนเนี่ยมองหาคนที่อยากจะแบบไปทำกิจกรรมกับเขาได้
แต่อย่างที่บอกคือเดี๋ยวนี้สมัยนี้พอโลกมันเปลี่ยน
เออ
อ่า
ด้วยออนไลน์แล้วแต่เราก็จะเห็นผู้หญิงที่
ครับ ชอบฟุตบอลเยอะขึ้น
คลั่งฟุตบอลมากขึ้นแต่เอางี้ผมอยากรู้ชีวิตจริงของคุณเนี่ยคุณดูเป็นคนหุ่นดีรูปร่างดีถ้าใครติดตาม
เออ
Facebook คุณอยู่จะเห็นเลย
เซ็กซี่สายเซ็กซี่
คุณคือจะบอกงั้นก็ไม่เชิงแต่เขาเป็นสายสปอร์ต
ฮะ มันเสื่อมเหรอฮะหรือไงฮะคือถ้าไม่เซ็กซี่มันเซ็กเสื่อมเหรอ
sporty เออเป็น
เป็น sporty
sporty
เขาก็จะมีเออคุณคุณชอบเล่นกีฬาอะไรจริงๆแล้ว
healthy อย่างงี้ไหม จริงๆเล่นหมดถ้าตอนเด็กๆก็ชอบเล่นวอลเลย์
ผมถาม moment ประทับใจ
อืม
กับแมนยูดีกว่ามี moment ที่ประทับใจกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อะไรบ้างที่แบบเอาแบบเด็ดๆเลย
อืม
ถ้าเด็กๆถ้าเอาเอาเอา
ที่ เอา
เด็ดเด็ด
ปัจจุบันหรือ
เด็ดๆเด็ดๆเลย
อืม
ที่ลืมไม่ลง
ก็นัด นัดชิง ยู ซี แอล กับเชลซีอ่ะ
ครับ
นั่งดูกับพี่ที่บ้านที่ยิงจุดโทษอ่ะที่โรนัลโดยิงไม่
โรนัลโดปะ
อ่า
เข้าอ่ะจังหวะนั้นคือแบบ
สองพันแปดป่ะวะ
สองพันเจ็ด สองพันแปดประมาณนั้นแล้ว
เออ
อืม
ก็เอาแบบเอาหมอนมาปิดหน้าเราก็แบบไม่กล้าดูอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกแบบตายแล้วตาย
ครับ
สุดท้ายตอนนี้ยังไม่รู้นะว่ายิงยังไง
แล้วตายแล้ว
<laughs> ไม่เห็นลูกนั้น
ไม่เห็น
ไม่เห็นว่าผิดนะ
ไม่เห็นโอ้ยเขาย้อนดูก็ได้ถ้าเขาไม่เห็นตอนนั้นนะ
แล้ว คือ คือนึกออกไหมว่าตอนที่มันเป็นแชมป์ ยู ซี แอล ตอนปีเก้าเก้าอ่ะเราไม่
ครับ
ครับ
ได้ดูแล้วพี่ก็บอกว่าน่าเสียดายน่าจะดูบอลเร็วกว่านี้หน่อย
อืม
สุดสุดยอดตอนนั้น
เพราะพี่ แต่เราไม่ทันแล้วพอตอนมันก็หลังจากนั้นก็ปีนั้นแหละ
อืม
อืม
แล้วมันก็เลยพอมันเป็นบอลถ้วยมันลุ้นหนักกว่าฟุตบอลพรีเมียร์นึกออก
อืม
ครับ
มามันจะแบบนัดชิงอะไรเงี้ยก็จำ
อ่า
อืม
ได้แบบพอสุดท้ายแมนยูได้แชมป์ก็กระโดดเฮกับพี่บนเตียง
อ่
แล้วป๊าป๊าก็
อืม
า
เปิดประตูเดินเข้ามาพี่น้องคู่นี้ดึกดื่นดื่นดื่นไม่หลับไม่นอนเนาะอะไร
เออต้องรีบเล่นไง
แต่อันนี้ <laughs> เป็นคำถามที่ต้องถาม เขาบอกว่าคุณนะมีคนรู้ใจที่ไม่ได้เชียร์แมนยูเหมือน
ค่ะ
อ่า
กันแล้วไม่ได้เชียร์แมนยูไม่ว่าไปเชียร์ลิเวอร์พูล
อืม
เออ
ซึ่งมันเป็นคู่กัดกันคุณมีปัญหาในการใช้ชีวิตคู่ขนาดไหนฮะ
ไม่ไม่ไม่เราก็ต้องอยู่ให้เป็นส
อ่ะเฉิพาะเอาเรานับเฉพาะตอนแข่งนะมันจะแบบ
อ่ะ
เวลาเจอกันเองได้ไหม
เป็นยังไง moment มันเป็นยังไง moment มันเป็นยังไง
เอาจริงๆนะตอนเจอกันเองส่วนมากจะไม่ได้ดูบอลด้วยกันเพราะฉันไปทำงาน
เคยไหมแล้วเคยดูด้วยกันแล้วตีกันไหม
อ๋อ
ไม่ตีแต่ว่าตั้งแต่ตอนคบกันแรกๆอ่ะเราเคยแบบพอมีทีมหนึ่งยิงทีมตรงข้ามลิเวอร์พูลยิงได้แล้วเราเฮดีใจอ่ะ
เออ เออ
นางก็มาบอกแบบเนี่ยถ้าวันหนึ่งแมนยูแข่งแล้วแมนยูถูกยิงอ่ะเรา
ฉันทำอย่างนี้บ้าง
เราฉันทำแบบนี้เธอจะ happy ป่ะแล้วนางก็แบบจริงจังอ่ะแล้วนางเป็นคนแบบเราก็แบบอ๋อโอเคหลังจากนั้นก็เลย
เออ เออ
ดูเขาใช้คำว่าอยู่เป็นคือถ้าสมมติว่าแพ้ก็จะแบบโอเครู้แล้วว่านางจะหงุดหงิดก็จะไม่เข้าไปยุ่งด้วยถ้าวันไหนยิ่งเล่นไม่ดีนะนางจะหน้าบูดหน้าบี้ก็จะไม่ยุ่งด้วยก็ปล่อยนางไป
เออ เออ เออแสดงว่าเขาก็มีความเป็นลิเวอร์พู
สูงสูง
ลสูงเหมือนกัน
สูงผมบอกเลย
สูงสูงมาก
สูงแน่นอน
สูงมากถ้า
อ๋อ ไม่ใช่ว่าแค่ชอบอย่างเดียว
ถ้าเกมไหนลิเวอร์พูลแข่งอะแล้วนางไม่ได้ตื่นมาดูอะ
เออ
นางย้อนดู full match นะ
เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันก่อนสักครู่คุณผู้ชมครับแล้วเดี๋ยวช่วงหน้านะฮะเรามาพูดคุยไลฟ์สไตล์เขาบ้างโม
ครับ
ไลฟ์สไตล์แล้วก็ checklist
ทำอะไรบ้าง
checklist ด้วยว่าของที่เขาพกติดตัวเป็นประจำเนี่ยมีอะไรบ้างติดตามกันต่อช่วงหน้าครับ
อ่า ครับ สำหรับช่วงนี้นะครับกลับมาต่อกับ Sport Life นะครับเรามาคุยเรื่องไลฟ์สไตล์กันบ้างดีกว่านะฮะหลายๆคนรู้จักแล้วว่าคือแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะพิชชี่อ่า
ครับ เราไม่พูดเรื่องกีฬาบ้าง กีฬาเมื่อกี้เรารู้แล้วว่าเล่นอะไร
ครับ
ไลฟ์สไตล์ถ้าไม่เอาเรื่องกีฬาเรื่องฟุตบอล
ชอบออกกำลังกายแบบมันจะมีช่วงหนึ่งไปวิ่งใช่ไหมก่อนหน้านี้ก็ปั่นจักรยานแต่ว่าทุกวันนี้มันไม่ค่อยมีเวลาหมายความว่าแบบ
ครับ
อืม
ช่วงนี้ถ้าว่างจริงๆนะจะดูการ์ตูน
ครับ
ดูแบบอนิเมะอะไรอย่างเงี้ยเออช่วงเวลา
เอาละ พักผ่อน
อืม
พักผ่อนถ้ามีเวลาจริงๆนะเคยมีความใฝ่ฝัน
ไปเที่ยวอะไรเงี้ยชอบไปเที่ยวอะไรเงี้ยชอบเที่ยว
ใช่ชอบเที่ยวมาก
อืมเที่ยวไหนฮะ
เที่ยวคืนนะคุณจะชวนป่ะคุณชวนเปล่า
ผมไม่ได้กะว่าจะตอบว่าเที่ยวกลางคืนแบบเออเที่ยวต่างประเทศ
เออ เออ เที่ยวทะเล
อ๋อ
ไปดำน้ำจริงเคยมีความใฝ่ฝันว่าถ้าวันหนึ่งฉันรวย
เออเที่ยว อืม
แล้วมีตังค์รวยไม่ต้องทำงานนะจะแบบ
อืม
วันจันทร์ตีกอล์ฟวันอังคารชกมวยวันพุธปั่นจักรยานวันสี่เล่นเซิร์ฟ
เธอเชื่อป่ะมันเป็นสิ่งที่เธอฝันเหมือนทุกคนเลย
เออวงการบันเทิงอ่ะอยากรู้ว่ามีความใฝ่ฝันบ้างไหม
อยากเล่นละคร
อยากเล่นละครเป็นแนวไหนเป็นแนว
อยากเล่นละครสักครั้งในชีวิตแนวไหนก็ได้ให้เขายอมให้ไปเล่น
บทบทบท
เออบท
คุณอยากได้บทไหน
จริงๆถ้าอยากได้
อยากเป็นนางเอกไหมพิชชี่
ไม่ต้องหรอกเพราะว่าแสดงไม่เก่ง <laughs> ให้เอาบทคล้ายๆตัวเองก็ได้เพราะว่ากลัวแสดงไม่เก่งเดี๋ยวทำละครก็พัง
เพื่อนนางเอกอะไรอย่างนี้
อ่าเพื่อนนางเอก
เออได้แต่แค่แบบรู้สึกครั้งหนึ่งถ้าเคยได้แสดงละครมันคงเท่นะ
แต่เวลาไปเล่นละครมันจะต้องมีคู่
เออ
อ่า
เพื่อนนางเอกก็ต้องมีคู่
เออ
เพื่อนพระเอกก็เป็นพี่โม
อ่า
ก็ต้องคู่
ได้ไหม
ก็ต้องเป็นคู่สอง
อ่า ต้องคู่สอง
นะฮะ
คู่สอง
คู่แรกจบคู่สองต่อ
คู่ต่อเลยไม่ใช่ฟุตบอลเฮ้ย
ไอ้บ้านั่นมันมวย อะไรอ่ะเออ มา checklist ดีกว่า
ค่ะ
ครับ
อยากจะรู้ว่าสาวที่แบบเป็นสาว sport girl แบบนี้เขาพกอะไรติดตัว
ไม่ไม่อันเนี้ยฉันเอาของ
เป็นประจำ
อันนี้อธิบายได้ว่า
ที่
เออ
คุณ
เอา
คุณอธิบาย
หยิบมา
เอา
แล้วกัน
ว่าของที่คุณจะเอามาเปิดเผยเนี่ยคืออะไร
เอาของสะสมมาให้ดู
อ๋อได
เมื่อ้กี้เราเมาส์กันเรื่องหนังสือพิมพ์ใช่ไหมนี่ฉันเอาหนังสือพิมพ์มาให้ดูที่ฉันอ่านตอนเด็ก
ครับ โอ้โห
ปี
เอา
ยี่สิบห้าตุลาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า
อ่ะคุณหันคุณหันให้กล้อง
อันนี้คือใหม่หรือตั้งแต่ตอนนั้นจริงๆ
บ้า โอ้ย
ก็ตั้งแต่ตอนนั้นที่สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า
ไอ้โบ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า
เดี๋ยวหัวเนี้ยทุกวันนี้มันไม่มีแล้วเธอมันเลิกทำไปแล้ว
นี่มันสองห้าสี่ห้า
คุณรู้เปล่าว่ามันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เขาเอาหนังสือพิมพ์เมื่อก่อนกลับมาทำใหม่
เข้าใจแต่หมายถึงว่าอันนี้เขาลงหัวสองห้าสี่ห้า
โนโน
อันนี้ก็คือแบบ
เออ
วันนั้นเลย
วันนั้นเลย
วันนั้นเลยพีชี่ซื้อทุกวันแล้วก็ซื้อเก็บมีอยู่ที่บ้านเป็นตังอยู่
อ่าหน้ากลางคืออะไรฮะ
เฮ้ยไม่ใช่หน้ากลางอ่ะอันนี้ก็จะเป็นแบบแล้วแต่ว่าเขาเป็นโปสเตอร์หรือเป็นอะไรใช่ไหม
หน้าทางเป็นรูป เออเป็น
อ๋อเมื่อก่อนก็
เออ
โปสเตอร์เป็นอะไรเนี่ยเนี่ยอ่า
จะเป็นโปสเตอร์อะไรอย่างนี้
ถูกต้องถูกต้องให้
เนี่ยเนี่ย
ไป
เป็นอย่างนี้แหละนี่
บ้าน
อ่าอันนี้ใครครับ
ดิโอมองซี่กามาร่า
โอ้โห ตั้งแต่ยุคกามาร่า
ไม่ใช่กูจำไม่ได้นะกูอ่านเลย
เออโอ้คามาร่า
อีที่ก็จำไม่ได้ลองดูข้างในดิข้างในเป็นอะไร
ข้างในเป็น
อ่าดูข้างในนะครับอันนี้คือผมชอบโอ้
โอ้
ยเฮ้ยเจ๋งขอดูหน่อย
นี่ใครวะเนี่ย
จากลาซิโอแน่นอน
โอ้คาดิโอโลเปสกับเอริโกเคียซ่าตอนนี้ลูกเล่นแล้วไง
โอ้จนลูกโตติดบอลติดทีมชาติแล้วเนี่ย
โอ้โห เนี่ยผมจำได้เลยสมัยก่อนพอเรากางออกมาเราต้องมาติดข้างฝาถูกปะ
ใช่
มันคือ แรงบันดาลใจที่ทำให้เราอยากเล่นฟุตบอล
เห็นเห็นแล้วชอบเลย
เห็นแล้วชอบนี่นี่พอเห็นแล้วนึกออกเลยเมื่อก่อนเราก็
เออ
โอ้โห
จะแปะรูปเบ็คแฮม
อ่า
นะฮะ
โรนัลโด
โรนัลโดมาดริดเนี่ย
โอ้โห
สุดยอด
โรนัลโด
โอ้ยนี่แค่อย่างแรกนี่ผมก็ว้าวนะผมไม่คิดว่าคุณจะเอา
โอ้นี้อันนี้คือว้าวจริงอันนี้คือว้าวจริงที่แบบ
หนังสือพิมพ์มาสะสม อ่ามา มาดูอันต่อไป
อ่ะ อันนี้อันนี้อันนี้
เอาให้ว้าวกว่าอีกนะเฮ้ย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 นี่ลุ้นเลยนะ
เฮ้ย มาจากถุงเลยเหรอ
นี่
โอ้
ดูไม่มีอะไรเลยแต่มันเป็นเสื้อตัววันที่ฉันกอดเดวิดเบคแฮม
ย อะไรอ่ะ
โอ
เคยได้มีโอ้กาสเจอเบคแฮมไงแล้วก็กอดเขา
ที่ไทย
นี่
ที่ไทย
เลือดเบคแฮมติดเหรอหรือไงเนี่ย
ไม่ ไม่มันคงเก็บแล้วมันก็แบบนึกออกปะเออเพราะว่า
ไอ้มันเป็นธรรมดา
อ๋อ
ไม่เคยซักตั้งแต่วันนั้น
ไม่ซักเลยเหรอ
โอ้โห
ก็ก็คือแบบกลับบ้านแล้วก็ถอดเก็บ
กลิ่นเบคแฮมเป็นยังไงจำกลิ่นเขาได้ไหม
จำได้แต่หล่อมาก
<laughs> ชื่นชอบ
มีอีกไหม
มีอีกมีอีกเสื้อพร้อมลายเซ็นนักเตะจริงๆมันมีมันมีหลายตัวเนี่ยมี
โอ้ อ่าอันนี้อันนี้เข้าใจได้อยู่แล้วว่าว่า
เออแต่ไอไอเนี้ยคือไปขอเองมากับมืออย่างอันเนี้ยคือเอาตัวนี้ไปขอจริงๆเสื้อตัวนี้รักมากเลยนะแ
อ๋อ
ครับ
ต่ว่าเอาตัวนี้ไปขอให้มีลายเซ็นเพราะว่าเป็นลายเพราะว่าเจอกัน
ตัวนี้เลโทรด้วย
คันโตน่าไง
คาโนน่า
อ๋อ
ก็ไปเจอคันโตน่าวันนั้นเออกองโต้ก็เลยให้กองโต้เซ็นเสื้อตัวนี้ให้
กองโต้ ตอนนั้นเขาแก่ยัง
เฮ้ยเขาเพิ่งมาปีที่แล้วที่งานอ่ะ
อ๋ออ๋อก็คือ
ที่นี่ไง
เออ
ล่าสุดล่าสุด
ใช่แล้วที่พีชี่ไปเตะบอลกับเขาแล้วไปกอดเขาอะ
นี่ อันนี้ก็เป็นเสื้ออ่าเขาเรียกว่าเลโทรในปีที่กองโต้เป็นนักเตะ
อ๋อ
เออ
เอออารมณ์
อันนี้แบบแบบเป็นแบบเสื้อยุคนั้นเลยแล้ว
อ๋อ
ใช่ใช่
ยังเออแล้วก็แบบส่วนอันนี้ก็คือขอเอขอลายเซ็นเอง
เลโทร อืม
ครับ
มีมีหลุยซาฮา มีเดวายอมีเท็ดดี้เชอริงแฮมแล้ว
อ่า ครับ
โอ้ดีมากเลยนะ
ก็ มีอดดี้โค
นี่ยังรู้สึกเสียดายเลยตอนนั้นพ่อเห็นแบบนี้แล้วไปขอเสื้อของโอเลกุน่าโซชามาได้
ครับ
แล้วไม่ได้ไปขอเลย
เรามาใส่นอน
อ้าว
ดู
ก็เราชอบไง
อ่า
ชอบมาก
แล้วเอามาใส่นอนแล้วตอนนี้เสื้อเป็นไง
เออ
ฮะ
ยังอยู่ดีไหม
ก็ซักซักไม่รู้กี่รอบนะ
ก็ซักแล้วก็ยุ่ยไปหมดแล้ว
แล้วก็อันเนี้ยได้มา
โอ้นี่ใบ certificate นะ
อันนี้คือฝากเสือหน่อยนี่มีใบ certificate แล้วก็แบบ
นี่ certificate นะครับของอะไรนี่เอ็ดเวิร์ดวูด
ลายเซ็น
อ่ะเอ็ดวูดเวิร์ด
เอ็ดเวิร์ดแล้วก็แบบ
ออกไปแล้ว
ลายเซ็นแต่เอาจริงๆสารภาพว่าแบบไม่ไม่แน่ใจว่าของใครบ้างอันนี้น่าจะอักนันยานาไซเบอร์สี่สิบสี่เอเซ
สี่สี่ใช่ครับ
อ๋อ
เอออันนี้ฮวนมาต้ามั้ง
คือพวกที่มีใบ cer
ถ้าพวกนี้เนี่ยอยากรู้มูลค่าถ้าพิชชี่เดาว่ามูลค่ามันน่าจะอยู่ประมาณเท่าไหร่
มันพูดยากนะ
มันพูดยากแต่คือ
พูดยากไหม
พูดยากครับ
พี่พี่ชี่ไม่เคยคิดว่าแบบจะแบบ
จะขาย
คือ
จะคิดว่ามันมีมูลค่าเท่าไหร่
คือมันมีลายเซ็นด้วยแล้วก็มันก็อยู่ที่เสื้อด้วย
เออ มีภาพด้วย
เออ
ว่ามีใบ cer ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อืม
มันก็จะแล้วแต่ราคา
แต่
อ่า
ก็บวก
แต่อย่างอันเนี้ยพอมันมีใบ cer มันก็เป็นเหมือนแบบของที่ระลึก
official หนึ่ง
ชัวร์
offici official
Official เชียว
เออแต่ไอเนี้ยคือขอเอง
เออ
ประมาณนี้
ก็นี่แหละโอ้ยก็ถือว่าเป็นของสะสมที่
จริงๆที่บ้านก็มีอีกเยอะแยะเลยนะซีดงซีดีอะไรของฉันอะ
ก็ถ้าใครอยากรู้ว่ามีอะไรก็ต้องไปบ้านพีชชี่ซึ่งเทปหน้าเราก็จะไปบุกที่บ้านของเธอ
ครับ โอ้โห
นะฮะเราจะไปดู
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ว่าห้องนอนของเธอนี่เป็นยังไงเธอใส่
ครับ
เออ
ชุดอะไรนอนใส่ชุดแมนยูหรือเปล่า
ครับ ตายแล้ว
เออ
ที่แตงโมใส่เสื้อของโซชานอนไหม
เอ้ยเดี๋ยวนี้ไม่ใส่แล้วเออ
ไม่ใส่เสื้อ
เออ
เอ้ย
นอน
ไม่ใส่ตัวอื่น
อ๋อ โอเคอ้าวเดี๋ยวเราพักก่อนอีกสักครู่หนึ่ง
ครับ
ช่วงหน้ามาวัดไหวพริบเขาหน่อย
ค่ะ
อืม
Quick question ว่าถามปุ๊บแล้วตอบปั๊บเนี่ยเขาจะตอบได้ไหม
ครับ ใช่
เอออ่ะ
แต่คำถามยาวหน่อยนะสักสี่นาที
มึงถามเลย
คำถามอะไรแล้วเราไม่รู้ด้วยนะว่ามีคำถามอ่ะ
ไม่ได้บอกไม่ได้
เออ
อ่ะเดี๋ยวติดตามกันต่อช่วงหน้าครับ อ่ะกลับมาติดตามกันต่อช่วงสุดท้ายแล้วคุณผู้ชมฮะช่วงนี้จะเป็นการถามแบบตอบอ่าถามเร็วตอบเร็ว
ครับ ครับ
quick question
โอ
กลัวตอบไม่ได้จังเลยอ่ะ
้
ตอบได้ครับเพราะเรามี choice ให้ด้วยแต่เดี๋ยวคุณต้องบอกเหตุผลหน่อยอา
โอเคโอเคโอเค
ครับ
โมมหนึ่งถึงห้าพี่เอาหกถึงสิบแล้ว
ครับนะฮะข้อแรกครับวิ่งมาราธอนหรือปั่นจักรยานครับ
อ่ะ ปั่นจักรยานค่ะ
เพราะอะไรครับ
ก็ตอนนี้ชอบปั่นจักรยานมากกว่าแล้ววิ่งมาราธอนมันต้องซ้อม
ผมยัง ผมเข้าใจว่าคุณจะวิ่งนะ
อืม
เออชอบชอบปั่นมากกว่าเป็นคนชอบปั่น
อืม ปั่นไกลที่อืม
พูดสิคุณชอบปั่นเหรอ
เออคือหมายถึงว่าแบบปั่นจักรยานเนี่ยไกลที่สุดเนี่ย
ร้อยโล
เฮ้ย
เออเขาเขาก็เขาก็จะมีรูทของเขาอะแต่แบบไม่ได้แบบร้อยโลแล้วตลอดนะเหมือน
ข้ามแล้วดิ
เออ
เขาไปถึงคาเฟ่อันนึงเขาก็พักกินกาแฟกาแฟแล้วก็ปั่นกลับรวมแล้ว
พัก
อ๋อมีพักได้
ร้อยโล
ก็เนี่ยปั่นวันวันวันศุกร์ตอน
เออ
ครับ
เก้าโมงใช่ป่ะกลับมาที่วันอาทิตย์
ครับ โอ้โหตายแล้วพักบ่อยจังเลย
สามทุ่ม คือพักทุกที่เลย
<laughs> ถ้าถามนิดนึงนะฮะว่ายังปั่นอยู่ไหมทุกวันเนี้ย
ถ้าถ้าว่างก็จะไปปั่นจริงๆเย็นนี้นัดกับเพื่อนถ้าเสร็จงานเร็วก็จะไปปั่น
อะไรที่ประทับใจที่สุดหรือว่าเส้นทางไหนที่ประทับใจที่สุด
ไม่เรารู้สึกว่ามันแบบพอขึ้นไปอยู่บนจักรยานเรารู้สึกเราเป็นอิสระมันแบบเหมือน freedom อะไรเงี้ยแล้วถามที่ประทับใจที่สุดคือปั่นขึ้นเขาใหญ่คือปั่นขึ้นเขาอยู่มีช่วงนั้นฟิตแล้วอยู่ดีเพื่อนก็ชวนไปแม่ปั่นขึ้นเขาใหญ่ก็ไปไปครั้งเดียวนั่นแหละแล้วก็แบบ
อืม อืม
รู้สึกฉันมาทรมานอะไรอยู่ตรงนี้แต่ก็สนุกดีมันก็เป็นครั้งหนึ่งถ้าถ้ามีเวลาแล้วกลับไปฟิตฟิตก็อยากจะกลับไปอีก
อ่า ดูซีรีส์หรืออ่านหนังสือการ์ตูนครับ
อ่านหนังสือการ์ตูนค่ะ
โอ
อ้าวนี่ผมเดาคุณมาอีกนะ
้
จริงเหรอ
เออผมก็คิดว่าคุณจะดูซีรีส์
ก็ฉัน บอกแล้วไงว่าชอบดูอนิเมะชอบอ่านการ์ตูน
แต่อนิเมะใช่ไหมอืม
อ่า
เออ
เรื่องอะไรเรื่องอะไร
อ่านการ์ตูนเออ
เรื่องอะไร
แล้วตอนตอนนี้ติดอยู่ว่าเกิดใหม่ทั้งทีเป็นสลามไปซะแล้ว
เกิดมาทั้งที
เรื่อง
เกิดใหม่ทั้งทีเป็นสลามไปซะแล้ว
แปลสลาม
สลามคือไอ้ไอ้สลาม
ไอไอตัวสลามอ่ะเออตอนนี้คือคือพีชี่ดูดูการ์ตูนดูดูอนิเมะไปสองรอบแล้ว
ไอตัวเหนียวเหนียว
ครับ
อ่า
แล้วพอดูอนิเมะเสร็จปุ๊บเราอยากรู้เรื่องราวต่อแล้วมันมีเป็นแบบเป็นนิยายนี่อ่าน
อ๋อ
ครับ
นิยายอยู่เป็นอะไร
ตัวตัวเล่นเลยเนี่ยเกิดมาทั้งทีเกิดใหม่อีกทีดีกว่าเออเรื่องนี้เลยคุณเล่นอยู่
อ๋อเล่น มึงให้กูชมกะใส่กูอย่างเดียวเลย
ไม่ต้องไม่ต้อง
เออหรือไม่ก็แบบอ่านอ่านการ์ตูนปั่นจักรยานไงมีเรื่องโอโนดะสคามิจิ
เล่นกีฬาหรือเชียร์กีฬา
เล่นกีฬาจริงๆเล่นตั้งแต่เด็กแล้วก็แบบเล่นหมดมีอะไรให้เล่นก็เล่นทุกวันนี้แบบก็เล่นทุกอย่างแต่เล่นไม่เก่งสักอย่างแต่ว่ามาให้เล่นเล่นได้เหมือนเป็นคนมี
อืม อืม อืม
skill กีฬา
ชอบแข่งขัน
อ่า
เออจริงๆไม่ได้ชอบแข่งขันนะแต่เรารู้สึกว่ามันสนุกอะ
เขาชอบเล่น คล้ายๆพี่โมพี่โมช่วงหลังมา
เออ
มีอะไรให้เล่นก็เล่น
เออ
อ่า
แต่บางทีก็มีช่วงของขาด
เล่นทุกอย่าง
เออ
<laughs> มีไหม
ไม่มีจนไม่ขาด
ไม่มีเลย
เออแต่ช่วงนี้ช่วง
ผมไม่ขาดเลยเหรอ
ของครบ
นี้แน่นช่วงนี้
ช่วงนี้ของครบนะฮะ
เออแต่ว่าเล่นกีฬามันสนุกกว่าออกกำลังกายนะเอาจริงๆพอเล่นกีฬามัน
อ่า
ใช่สิใช่สิ
ได้แบบเออ
มันมีเพื่อนด้วย
ได้เล่นเอง
ใช่ใช่
นะฮะมีสังคมของเขานะครับโอเคดำน้ำหรือว่าปีนเขา
ครับ
ดำน้ำ
โอ้
โอ
เป็นคนช้อบเที่ยวทะเล
ครับ
ถ้าให้เลือกไปแบบไปเขาครั้งสุดท้ายนี่ก็น่าจะไปปั่นจักรยานนี่แหละมั้ง
ถ้าใครติดตาม Facebook เขารู้อยู่แล้วว่าเขาไม่ไปเขาหรอกเพราะว่าใส่แบบทูพีซบิกินี่
อืม ครับ เออคุณไปทะเลเดี๋ยวผมเคลียร์หน่อยที่พิชชี่ไปทะเลเพราะอยากใส่บิกินี่ใช่หรือไม่
อยากใส่บิกินี่สระว่ายน้ำที่บ้านก็ใส่ได้
อ๋อไม่เกี่ยวนะฮะ
บรรยากาศมันอาจจะไม่ได้
แต่เราชอบ feeling ของความเป็นทะเลอะไรเงี้ยเออแล้วก็แบบไปดำนงดำน้ำก็สนุก
อ๋อนะฮะ
ครับ
เออ
แต่ว่าเอาจริงๆนะสุดท้ายแล้วถ้าไปทะเลเราก็อยากถ่ายรูปสวยๆถูกไหมมันไม่ได้มีบอกว่ามันไม่ได้ผิดนี่ก็ไปฉันก็อยากใส่ไปเที่ยวทะเลจะให้ใส่เสื้อยืดกางเกงยีนหรอถูกไหมอ่านะฮะมันก็ใครก็อยากจะมี
อ่ะถูกต้อง อ่ะถูกต้อง
moment ดีๆนะฮะ
ตื่นเต้น
หนังผีหรือหนังตลก
หนังตลก
โหจบเลยถ้าเป็นผู้ชายผมจบเลยแม่งพอตลกมันมัน
อ๋อจบเลยอ่ะ เออ
เธอฉันเป็นคน
มันจับอะไรไม่ได้
ไม่ผู้ชายเขาก็อยาก
กลัวฉันกลัวผี
เพราะไม่ก็ก็เพราะตลกจะไปหัวเราะถ้าหนังผีเฮ้ยนี่แค่อย่างเงี้ย
เอ้ยกลัว
ก็เพราะมีผู้ชายแบบนี้แหละ
มีมีไหมมีผู้ชายไหมเมื่อก่อนสมัยเด็กๆแล้วกันนะที่แบบเหมือนแบบเราเขาชวนเราดูหนังเฮ้ยเธอชอบดูหนังผีไหมมันมี feeling นี้ไหม
ไม่มีไม่มีไม่มีแต่พี่ชี่ไม่ดูหนังผีเลยเคยดูหนังผีเรื่องหนึ่งคือเรื่องที่พี่ติ๊กเป็นพระเอกอ่ะฉันก็เลยยอมดู
เออ พี่ติ๊ก
พี่ติ๊กเจษฎา
ติ๊กโอ้ไม่รอเลย
เออติ๊กชีโร่
นึกไม่ออกเลย
<laughs> จะเล่นแล้ว
ไม่
เออ
อ๋อ
แต่เป็นคนกลัวผีเพราะฉะนั้นไม่ดูหนังผีเลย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 
เออ อ๋อไม่ดูหนังผีเลย
แบบฟังเรื่องผีอะไรเงี้ยก็ไม่ฟังกลัว
อืมครับ
เออ
อันนี้ไม่ต้องดูหนังผีฮะส่วนมากผู้หญิงหลอกฮะ
ทำไม
คือผีไม่หลอก
ไอโมอ่ะได้
พูดจริงพูดนะ
มึงมาเวนี้ได้ดิกูเหลืออีกหกข้อ
อ้ามา
อ๋อโอเค
อ้ามาของผมบ้าง
ครับ
ถ้าไม่เชียร์แมนยูจะเชียร์ลิเวอร์พูลหรือแมนซิตี้
คือถ้าก่อนหน้านี้จะตอบว่าซิตี้เลยแต่
ต้องเลือก ต้อง อ๋อ
ถ้าก่อนหน้าถ้าก่อนหน้านี้จะตอบซิตี้เลยแต่ตอนนี้ซิตี้มันเก่งมากอ่ะก็ซิตี้อยู่ดี
ตอนเนี้ย อ๋อ
อ่ามันทำไมมันก็ กลืนไม่ลงหรือยังไงต้องต้องเชียร์ลิเวอร์พูล
แต่มันไม่ได้หรอกลิเวอร์พูลใช่ไหม
ไม่งั้นเดี๋ยวฉันอยู่ในโลกโซเชียลไม่ได้ถ้าเกิดว่าฉันลิเวอร์พูลมันแบบนึกออกบ้าเกิดลิวันที่ลิเวอร์พูลชนะโอ้โหแทบไม่มี
เออ
มัน
ที่ยืนในสังคม
มันแย่กว่าแมนซิตี้ชนะ
ถูก
อ่า
เออ
เขาเรียกความเข้มข้นมันต่าง
ใช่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 
อ๋อโอ้นะ
มา เสื้อแมนยูฤดูกาลนี้ เหย้าหรือเยือนหรือ third kit
third kit ของจริงมันยังไม่เห็นไง
เออยังไม่ออก
อืม
เอาเยือนเนี่ยเอามาด้วยนะ
เยือนที่สีออกเขียวๆหน่อย
สีเขียวเอามาด้วย
เขียวเขียวหน่อย
เออแต่สวยนี่สวย
สวยมากแล้วมีลายทางยิ่ง player ยิ่งสวย
อ่า
อืมอ่าอ่าดิมาเรีย หรือแม็กไกว
อืมอะไรมากกว่า
แม็กแฮร์รี่แม็กไกวร์
จริงเหรอ
ยังน้อยอย่างน้อยเขาก็ยังรักสโมสรอะ
อ่า
เขาขายแล้วมันไม่มีใครเอา
ก็นี่ไงเขาถึงเป็นความรักไง
ไม่ เขาบอกว่าฉันอยากจะอยู่เพื่อแย่งตำแหน่งตัวจริงกลับมา
ครับ
เนี่ยแต่แต่ไม่ต้องอยากก็ได้
ก็ ล่าสุดเทนฮากบอกอย่าแย่งเลยขอร้อง
เวสต์แฮมให้แสนเดียว
อย่าไปแย่งกับเขาเถอะ
เวสต์แฮมให้แสนเดียวไม่ไปดี
เออ
เออ
กว่า
เวสแฮมเวสแฮมบอกขอขอยืม
ไม่ไปเดี๋ยวอยู่นี่ได้เยอะกว่า
เออเออ
ตัวด้วยไม่อยากจ่ายตังค์
แฮร์รี่เคนหรือวิกเตอร์โอซิมเฮน
แฮร์รี่เคนคุณชัดเจนนี่ล่าสุดไปเจอแฮร์รี่เคนมาโพสต์รูปเลยบอกว่าถ่ายกับอนาคตนักเตะปีศาจแดง
อ่า อืม
มาอยู่ด้วยกันปะล่ะอะไรเงี้ย
อ่า
แต่เคนถ้าปีนี้ไม่ยังไม่มาก็น่าจะยากนะ
ปีนี้ถ้าเคนไม่ย้ายไปไหนอนาคตของเขาก็
ไม่เขาเขาว่ากันว่า นะ
อยู่นั่นแหละ
น้อยลงไปทุกทีในการที่จะย้าย
ค่าปี แต่ตามข่าวอะที่ดูมาก็คือถ้าปีนี้ไม่ย้ายหมายถึงว่าอยู่สเปอร์ต่อก็มีความเป็นไปได้ว่ารอหมดสัญญาแล้วมา
ยาว
อ๋อ
แมนยูได้ไงแต่ถ้าให้แมน
แต่มันจะมาช่วงตอนอายุเยอะ
ถ้าให้แมนยูซื้อปีนี้อะ
อืม
แมนยูไม่ซื้อเพราะไม่มีตังค์
คงไม่ซื้ออ่า ครับ
อืม
เออ
ข้อสุดท้ายครับแชมป์พรีเมียร์ลีก หรือ แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเออเอาสิเอาสิ
ปีนี้อ่ะปีนี้นะ
เออเอาสิ
แชมป์พรีเมียร์
พรีเมียร์
อืม
ฉันอยากตบหน้าลิเวอร์พูลอยากตบหน้าแมนเชสเตอร์ซิตี้
เอาเนี่ยเราเกรี้ยว
จะมาตบ
ไม่ตบ
กราด
หน้าอะไรแล้วกูจะไปยูโรป้าอยู่เลย
เขาก็อยู่ของเขาดิ
ก็อยากกลับมาคือรู้สึกว่าถ้าถ้าแมนยูกับ
คุณก็ไปตบหน้าแมนซิตี้ไม่ใช่มาตบหน้าลิเวอร์พูล
เออ
ถ้าแมนยูกลับมาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอีกครั้งอ่ะนั่นหมายความว่าฟอร์มมันสม่ำเสมอจนเก็บคะแนนได้นึกออกปะแล้วมันน่าจะต่อยอดไปถึงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้ไหมยะ
อืม
อ่าล่าสุดเอ่อเหลียวมะลิตตอบให้แล้วไงสม่ำเสมอจัดเลย
สองศูนย์ป่ะ
นะฮะ <laughs> โอ้สบายใจเลย
เอ
เออ
อ
วันบิสซาก้าวันบิสซาก้านี่ยืนอย่างนี้เลยนะ
อุ่นเครื่อง แค่แค่อุ่นเครื่อง
อ่า
เอออุ่น
เครื่อง
วินิซิอุสนี่ลากแบบว้าว
เครื่องมันตอบอะไร จูดเบลลิงแฮมเขาจัดเลยไง
โอ้แต่จูดบิลลิงแฮมนี่เล่นดีจริงนะ
เออ
เออเออ
นะก็ประมาณนี้ให้พี่ชีฝากดีกว่าผลงานแล้วก็ช่องทางที่จะสามารถเข้าไปติดตามกันได้ดีกว่า
เออคุณ
ก็ฝากพี่ชงพีชี่
ครับ
ทุกช่องทางเลย Facebook YouTube TikTok คือจริงๆ
ครับ
Facebook เนี่ยก็ทำมาพักใหญ่ๆละ
อืม
TikTok ทำได้มาประมาณปีนิดๆแต่ว่า YouTube เนี่ยเพิ่งเริ่มทำจริงจังได้ไม่นานก็ฝากด้วยเพราะว่าแบบ
อืม
เออ
เพิ่งเริ่มทำอ่ะแล้วก็
ครับ
เป็นกำลังใจไงกำลังใจใช่ไหม
เออเป็นกำลังใจดีๆให้กัน
นะก็แฟนแมนยูก็ยังไงติดตามพิชชี่ส่วนแฟนคนอื่นที่ชื่นชอบ
ครับ ครับ
เจ้าตัวก็ติดตามกันเยอะแล้วกันนะครับวันนี้ขอบคุณพิชชี่มากๆที่มาร่วมรายการกับเรานะครับขอบคุณนะ
ครับ ขอบคุณ
ขอบคุณค่
ครับ
ครับขอบคุณครับ
ะขอบคุณค่ะ
สัปดาห์หน้าคุณผู้ชมครับรายการของเราจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนแขกรับเชิญเป็นใครต้องรอติดตามวันนี้เราทั้งหมดลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ